กองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ
ค่ะ
ในภาคใต้จนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ก็คือวันอาทิตย์นี้แหละครับทำให้จะมีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากใน 11 จังหวัดก็แทบจะทั้งภาคเลยครับนายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ในฐานะนะครับผมเป็นรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.กล่าวถึงสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศว่าภาพรวมภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ โดยสำหรับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนตกหนักถึงหนักมากที่พัทลุงนี่แหละครับแล้วก็ที่ประจวบคีรีขันธ์ที่กระบี่ทำให้ต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากแล้วก็น้ำท่วมขังบริเวณของจังหวัดชุมพรด้วยภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสพร้อมระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันแล้วก็ระดับน้ำล้นตลิ่งบริเวณแม่น้ำสายหลักและก็ลำน้ำสาขาของแม่น้ำชุมพรคลองหลังสวนแม่น้ำตาปีแม่น้ำพุมดวงแม่น้ำตะกั่วป่าแม่น้ำปากพนังแม่น้ำตรังคลองชะอวดแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำบางนาราและก็แม่น้ำโกลกนะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นนะฮะนอกจากพัทลุงฝนตกแล้วมีนี่แหละครับ อ่านผิดขออภัยนะครับผมนราธิวาสฝนตกทั้งคืนนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีทางสุราษฎร์ธานีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดเลยจากคุณสุดสาครด้วยแสดงว่าภาคใต้ฝนตกนะฮะก็ระวังเรื่องของน้ำที่จะน้ำท่วมฉับพลันด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องของสถานการณ์น้ำครับ
ค่ะ